แต่พี่สามารถเอาเงินเฮ<ะ>้ยเอาใหม่ <c oughs> แต่พี่สามารถเอาเงินที่พี่เคยผ่อนผมมาเวียนกลับมาใช้ใหม่ได้นะเหรอโอนให้มันไปเลยได้ยังได้แล้วมองหน้าพ่อเหรอ มาช่วยชีวิตหมุนต่อได้อีกอ่ะเงินติดล้อรอระยะเวียนบ่อยนะพี่